ค่ะ ไปดูกันต่อเลยกว่า อันที่นุ่นบอกไว้แล้วนะคะว่ามีการยกระดับอุปกรณ์ Night Vision เกิดขึ้นเป็นของกองทัพสหรัฐค่ะ ทำให้สามารถมองกลางคืนเนี่ยนะ ล้ำเหมือนเป็นวิดีโอเกมเลยคุณผู้ชมคะ
อืม
โดยล่าสุดมาทางหน่วย
อืม
Lancer Brigade นะคะ ของกองทัพสหรัฐเนี่ย เปิดเผยที่เห็นอยู่นี่คือไม่ใช่เกมนะคะ เดี๋ยวนึกว่าเล่นเกมโชว์กันอยู่ตรงนี้ เป็น footage ของวิดีโอเทคโนโลยี Night Vision ล่าสุดที่ช่วยให้สามารถมองเห็นในความมืดเนี่ยกระจ่างชัดที่สุดเลยเท่าที่เราเคยเห็นมานะคะ คือถือได้ว่าเป็นพัฒนาการสำคัญละ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็นภาพเขียวๆใช่ไหมฮะ จะดูพร่ามัวพร่ามัวหน่อยๆในบางครั้ง ซึ่งเทคโนโลยีล่าสุดนี้นะคะ ในการแสดงภาพ Night Vision เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Enhanced Night Vision Goggle Binocular ก็คือเรียกสั้นๆว่า อี เอ็น วี จี บี นะคะ สามารถที่จะแสดงภาพบุคคลอย่างเมื่อกี้ หรือเนี่ยภาพวัตถุออกมาเนี่ยเป็นลายเส้น พร้อมกับแสงสว่าง คือเนี่ยอย่างที่บอกว่าดูแล้วเหมือนเล่นเกมอยู่เลยนะคะ เทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนามาตั้งแต่อู้ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นู่นนะคะ เพื่อจะช่วยให้ทหารของกองทัพเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นในสภาวะแสงน้อยได้ชัดเจนขึ้น
อืม
อาศัยพื้นฐานของการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ
อืม
โดยอุปกรณ์เนี่ยจะรับแสงโดยรอบในสภาวะแวดล้อมอย่างเช่นนะ แสงจากดวงจันทร์นะคะ แล้วก็จะส่งผ่านไปยังตัวแปลงสัญญาณให้มันกลายเป็นอิเล็กตรอน หรือว่าเป็นกระแสไฟฟ้าอย่างหนึ่ง แล้วจากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนก็จะไปชนเข้ากับหลอดที่เคลือบด้วยสารเรืองแสงสีเขียวนะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นภาพดวงตามนุษย์เนี่ยจะไวต่อแสงสีเขียวในลักษณะนั้นเป็นพิเศษเลยนะคะอันนี้ก็คือยกระดับไปอีกขั้นเป็น
โอ้
enhanced เลยค่ะ
เห็นภาพแล้วน่าทึ่งนะ เพราะว่า Night Vision นี่เราเห็นกันมาตั้งแต่กล้องวิดีโออะ ยุค Sony Handycam อะใช่ไหม
อืม
ที่ตอนนั้นเข้าใจว่า โอ้โห มันจะปลดล็อกพัฒนาการการถ่ายยามค่ำคืนให้เห็นได้ แต่มันก็เห็นแบบเหมือนหนังผีอะ
ค่ะ
มันเห็นแบบเรียกว่าเป็นสีกลับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับ เทคโนโลยี อี เอ็น วี จี บี เป็นการใช้ท่อเรืองแสงสีขาว สังเกตเนาะ ลายเส้นของคนของเสื้อผ้าต่างๆ มันจะเป็นท่อเรืองแสงสีขาวๆขึ้นมา เหมือน เหมือนการวาดรูปอะนะครับ ทางกองทัพเนี่ยระบุว่าสามารถจะสร้างความคมชัดของภาพได้ดีกว่าการ การแสดงภาพบุคคลอุปกรณ์อาวุธนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการออกมาเป็นลายเส้นแบบนี้ก็ชัดเจนขึ้นมาก เทคนิคนี้ได้รับการติดตั้งในอุปกรณ์ที่ได้รับการออกแบบเป็นชุดกล้องส่องทางไกลนะครับ เพื่อจะยกระดับขอบเขตการมองภาพกลางคืนจากระยะไกลให้มากขึ้น ฉะนั้นเทคโนโลยี Night Vision ได้รับการออกแบบมาสำหรับกองทัพเท่านั้น ยังไม่มีความเป็นไปได้นะ และยังไม่มีแผนจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ คอน sumer หรือว่าบุคคลทั่วไป แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม แหม หลายๆอย่างในโลกน้องนุ่นก็ทราบอยู่ มันไปวิจัยเพื่อการทหารก็จริง
ค่ะ
แต่สุดท้ายผ่านเวลาไปนับสิบปี มันจะกลับมาเป็นของเรา มันจะกลับมาเป็นของคนทั่วไป เขาเรียกว่าเป็น frontier technology
ค่ะ
อวกาศอย่างเงี้ย การอากาศยานด้าน เรียกว่าไปทำไมดาวอังคาร ก็เพราะว่าไอ้เทคโนโลยีระดับนั้นเนี่ย พอมันถูก test ถูกใช้ ณวันหนึ่งมันจะกลับมาเป็นของ consumer เหมือนอีเมล เหมือน World Wide Web อ่า แล้วก็เหมือนอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ กล้องก็เหมือนกันนะ กล้องก็ถูกใช้ในเชิงอวกาศซะมากหรือทางทหาร ฉะนั้น Night Vision เขาบอกว่าปัจจุบัน Night Vision เดิมเนี่ย เอามาใช้ร่วมกับการล่าสัตว์ใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้พวกปืนอะไรที่มันดูเป็นปืนล่าสัตว์ไฮเทคหน่อยเนี่ย มันก็จะมีไอ้ Night Vision มาด้วย ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความน่ากังวลเดียวก็คือ เอ๊ะ ถ้า Night Vision เขาทำออกมาในการทหารเพื่อศึกสงคราม แล้ววันหนึ่งมันมาอยู่ในมือของผู้คนทั่วไปเนี่ย จะมีการเอา
อืม
Night Vision มาใช้ผิดที่ผิดทางหรือผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องใช้เวลามาพิสูจน์นะครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะสำหรับวันนี้
นี่
โอ้โฮ แต่เห็นแล้วไม่อยากเชื่อว่าจะมาขนาดนี้นะคะ
นี่
อื้อฮือ
คือเห็นแบบนี้มันไม่ถึงกับเป็นภาพสดภาพจริงแบบกลางวันนะ แต่ว่ามันก็เห็นได้มากเหมือนกัน อันนี้จากความมืดมิดนะครับ คือแทบ แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แล้วมาเห็นแบบนี้นี่น่าทึ่ง แต่ว่าเอาจริงๆในเชิงของบริษัทกล้องที่เป็น
อืม
คอน sumer เนี่ย ก็เคยมีความพยายามทำกลางคืนเป็นกลางวันได้ จำกล้องหัวเว่ยได้ไหมล่ะ หัวเว่ยที่ร่วมกับไลกา ถ่ายกลางคืนก็แทบจะดูเป็นสีกลางวันเลย
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นก็คือกล้องจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งก็คงจะคนละประเภทกันกับสิ่งที่วันนี้กองทัพต้องการ เพราะว่ากองทัพก็ต้องการในสิ่งที่มันจะเป็นยุทธวิธีได้ใช่ไหมครับ นี่ว่ากันไป
อืม
ทุกอย่างมีสองด้านนี่คุณศิวัฒน์พูดถูกเลย ใช่เลยครับ